สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตัว Receiver Onkyo นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ht-r สี่เก้าสี่ นะครับ อันนี้เป็น สี่เก้าสี่ รุ่นนี้จะอยู่ในชุด In the Box ที่มีลำโพง ลำโพง Front Center นะครับ ที่มีขายเป็นชุดนะครับ มีตู้ซับด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่มีเสียง ตัวนี้ไม่มีเสียง พวกนี้ก็จะเช็คโค้ดได้เหมือนกัน โดยที่แบบไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คโค้ดคร่าวๆดู เช็คดูสวิตช์ใช้ได้ไหมนี่ตัวนี้เป็นรุ่นเล็ก เป็น in the box เดี๋ยวผมทำการเช็คโค้ดดูว่า เอช ดี เอ็ม ไอ มีปัญหาหรือเปล่า ถ้า เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่มีปัญหาก็ชุด ชุด ชุดจ่ายไฟ มีไฟไปเลี้ยงหรือเปล่า หรือ ไอ ซี Volume มีปัญหาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองเช็คโค้ดให้ดูว่า ถ้าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ใช้งานได้ปกติก็จะรุ่นนี้จะเป็น จะไม่ขึ้นเครื่องหมายเครื่องหมายคำถาม มันจะเป็นภาษาที่เราอ่านไม่ได้ ภาษาต่างด้าวอ่ะ ไม่รู้แต่ผมเรียกว่าเป็นภาษาต่างด้าวนะครับ เราจะมาดูกันว่า ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะเป็นเครื่องหมายคำถามเลย เป็นรุ่นอื่น แต่ถ้าตัวตัวรุ่นพวก เอช ที อาร์ จะเป็นเครื่องหมาย เอ่อ ต่างด้าว ในส่วนตัวที่ผมผมเรียกนะครับ แต่ว่ามามาดูกัน เนี่ยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปกติต้องเป็นตัวเลขแบบนี้ เนี่ยครับ เป็นภาษาต่างด้าวที่ผมผมผมเรียก ผมเรียกเองนะครับ ว่าเป็นภาษาต่างด้าว เพราะว่าผมอ่านไม่ได้ อ่านโค้ดไม่ได้ นะฮะ อันนี้คือ เอช ดี เอ็ม ไอ เสีย เนี่ยฮะ เนี่ยที่อ่านไม่ได้นะครับ ปกติต้องเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เสีย ส่วน เอช ดี เอ็ม ไอ ก็สั่งมาแล้ว เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามาทำการเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับแล้วถอดก็ระมัดระวังนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า สมัยนี้ เอ่อ ซ่อมง่ายนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อน กว่าจะไล่ไฟได้ เมื่อสมัยก่อนนี่ต้องมานั่งไล่ทีละตัว เป็นเครื่องเสียงรุ่นเก่าๆนะครับ มาไล่ภาคจ่ายไฟ มาไล่ชุดไดร์ ชุดปรีนะครับแต่เครื่องสมัยใหม่นี้ก็คือเช็คง่าย ทำ เช็คง่ายกว่า นี่เป็นบอร์ดเดิมนะครับ ส่วนบอร์ดใหม่ก็ตัวนี้ ถอดมาใหม่ ตัวนี้ ต้องเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เหมือนกัน ใส่ connector ไม่ได้ ทำการ ใส่ ตัวนี้ก็จะมีเหล็ก บางรุ่นจะมีเหล็ก ยึดไว้ สายแพรก็เช็ดเช็ดฝุ่นออกด้วยนะครับ ส่วน connector สายสายแพรต้อง ต้องระมัดระวังในการเสียบสายนะครับ ถ้าเสียบไม่ดี พวกหน้า contact มันมันจะมันมันจะหักหรือมันจะแตก นะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึง ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ใจเย็น ในการซ่อม ดูด้วยว่า connector มีตรงไหนบ้าง แล้วก็เสียบ เสียบเรียบร้อยมาเช็คดูกันว่า ใส่ครบไหม ครับ ใส่ครบ test ดูนะครับ เดี๋ยว real time เลย เปิดเลยครับ นี่บอร์ดเดิม นี่บอร์ดใหม่ ใส่ไปบอร์ดใหม่ละกด ฟังก์ชันเหมือนเดิมไหม เพราะถ้าเป็นบอร์ดใหม่เนี่ยเขาจะอัพ เฟิร์มแวร์ เป็นล่าสุดมาแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปอัพ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คดูว่า โค้ด จะหายไปไหม หายไปแล้วครับ จะไม่มีภาษา ต่างด้าวอะที่ผมเรียกเป็นภาษาต่างด้าวนะเป็นภาษาที่เราอ่านไม่ได้ นะ เป็นตัวเลข ของเอ่อถ้าใช้ได้จะเป็นพวกตัวเลขนะครับ มีโค้ดเป็นเวอร์ชันนะครับ นะครับก็ใช้ได้ครับก็เดี๋ยวลองเสียงก็ เก็บงาน ทำความสะอาดเป่าฝุ่นเพราะว่าของเดิมผมยังไม่เป่าฝุ่นเลยดูฝุ่น สาเหตุที่เสียนี่มีได้หลายอย่างครับฝุ่น หรือ การเสียบ เอ่อ สาย โดยที่ standby ไว้แบบนี้นะครับ เอ่อถ้าเป็นผมผมแนะนำให้ถอดปลั๊ก เพราะว่าในการที่เรา standby จริงๆอ่ะ จะมีไฟ มาเลี้ยง ที่ชุดบอร์ด นะครับเวลาเราเสียบออกเพราะว่าเครื่องใช้สมัยนี้จะเป็นทีวีก็จะเป็น switching ละจะมีไฟ เอ่อบูเลก็จะเป็น switching นะครับ ถ้าให้เราถ้าให้รักษาเครื่องก็เวลาเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หรือสายสัญญาณอะไร ที่เราจะต่อเชื่อมต่อหรือ ไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือ บูเล เราจะต่ออะไรเข้าทีวีก็เหมือนกันนะครับให้ให้ถอดปลั๊ก ทุกอย่างอ่ะ ให้เดินระบบให้ ให้หมดก่อนเราค่อยเสียบปลั๊ก นะครับ จะเป็นการบำรุงรักษาเครื่องหรือทำให้เครื่องไม่มีปัญหาทำให้เครื่องใช้ได้นานนะครับ นะครับ เอ่อนี่ก็ผมแนะนำคร่าวๆนะครับ จะ save อุปกรณ์ ใช้ไฟฟ้าของเราได้ด้วยนะครับ เพราะบางทีถ้าเราเสียบปลั๊กไว้ จะมีไฟดูดเราด้วยนะครับ ถ้าติด standby บางบางเครื่องบางรุ่น แล้วก็ ถ้าบ้านไม่มีสายดินอ่ะ จะมีไฟอ่อนๆที่ดูดเราลองลองสังเกตดูนะครับ วิธีแก้ไขคือถอดปลั๊กหรือ ใส่สายดินนะครับ ลองลองลองดูนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม